ขออีกครั้งครับ เพื่อนๆ ผู้ร่วมชะตากรรม เดียวกันกับผม ผมจะไม่ให้ดูหลักฐานอีกครั้งหนึ่งครับ ผม ร้านตัดผม เป็นร้านตัดผมอาชีพเดียว ที่หาเลี้ยงลูกๆ3 คน โดยลำพัง ถูกสั่งปิดมา3 อาทิตย์แล้ว เงินไม่มี นี่คือทรัพย์สินเดียว ที่จะพอหาเลี้ยงลูกได้ พอหาเลี้ยงชีพได้ ไม่มีอย่างอื่นเลย ที่ดินสักตารางนิ้วเดียวยังไม่มี ตรวจสอบสิทธิ์ การช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐ ตรวจแล้วตรวจอีกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ พอตรวจมาเมื่อเช้าบอก ไม่มีสิทธิ์เพราะท่านเป็นเกษตรกร ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตตั้งป่านนี้ใช่พ่อกูเป็นเกษตรกร แต่ท่านเสียไปนานแล้ว ทรัพย์สินไม่มีสักตารางนิ้วเดียวเลยเนี่ยนายเนี่ยคนเนี้ย มีสิ่งเดียวที่จะพอหาเลี้ยงลูกได้ตอนนี้มีแค่นี้ คุณเอาระบบอะไรเอาอะไรมาตรวจสอบจะยืนยันมาเป็นหลักฐานว่าผมเป็นเกษตรกร เอาอะไรมายืนยันว่ากูเป็นเกษตรกรไอ้ AI ไอ้รัฐบาล เนี่ย กูมีทรัพย์สินอยู่แค่นี้เช่าเขาอยู่บ้าน ปลูกข้าวได้ไหม ปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยได้ไหมเนี่ย โต๊ะเนี่ย ก็มีปัญญาแค่นี้ โต๊ะเก่าๆปัญญาแค่นี้หาเลี้ยงลูกอย่างเนี้ยตลอดมาเลย บางวันอดมื้อกินมื้อตั้งแต่โดนปิดร้านมาเนี่ย อดมาตลอด กินข้าวกันวันละมื้อบางวันไม่ได้กินกัน น้ำดื่มนี้ยังเอาน้ำก๊อกกินเลย
เออผลล่องหน
ลูกกูอยู่ในร้อยกินข้าว วันวันแทบจะไม่ได้กิน ถ้าหมดระบบจะมั่วขนาดนี้ มึงไม่ต้องออกมาแจกหรอกไอ้รัฐบาล โอ้โหเนี่ย กูเหลืออยู่แค่นี้ 5 วันแล้วเนี่ยต้องประหยัดกินแค่ไหน5 โลเนี่ย ได้มาจากไหนรู้ไหม ได้มาจากเบี้ยพิการลูกสาวกูคนโตที่เป็นเด็กออทิสติกอะ ถ้าไม่งั้นกูก็อดตายกันไปนานแล้ว บ้านกับเช่าเขาอยู่ตอนเนี้ย ค่าเช่า2 เดือนเราไม่ได้จ่ายเขา
อะไรฟาลูที่อะไรไม่ต้องยุ่งกับกู
ลูกกูเด็กแค่เนี้ย รอกินข้าวกันอยู่เนี่ย กินแบบประหยัดมากข้าวคลุกน้ำปลาบ้างอะไรบ้าง ต้องอยู่รอดให้ได้ ระบบการตรวจสอบยังไงว่ากูเป็นเกษตรกร กูเป็นคนตัดผมเลี้ยงลูกมาเลี้ยงลูกคนเดียวลำพังลูก3 คน เนี่ยโดนสั่งปิดร้านดูให้ชัดเจน กูไม่ได้เขียนเอง กูไม่ได้ปิดเอง กูปิดไปแล้วแหละแต่เขามาติดทีหลังห้ามเปิดต่อ ไอ้คนที่ได้เป็นคนที่ไม่ลำบาก แต่คนที่ลำบากจริงๆอ่ะ กูอยากจะถามกลับคืนกับระบบ AI ระบบตรวจสอบของรัฐบาลเนี่ยมันเอาตรรกะที่ไหนมาคิดเอาหลักฐานที่ไหนมาบอกว่า เราเป็นเกษตรกร เหตุผลที่ทำเพราะอะไร เพียงเพื่อที่จะผลัก ให้เขาหมดสิทธิ์ใช่ไหม เพื่อที่จะตัดคนให้น้อยที่สุด กูคนไทย กูก็คนไทยเกิดลูกกูก็เป็นคนไทย อาชีพหลักอาชีพเดียวที่กูหาเลี้ยงลูกคือนี่ ตัดผม กูเปิดไม่ได้ เพราะเปิดไป จะผิดพรกฉุกเฉินเขาห้าม ปรับ 40,000 ติดคุก2 ปีใช่หรือเปล่าไม่รู้ เพราะมีคนมาเตือนกูก็ไม่เปิด พยายามประหยัดกินที่สุดแล้ว ฝากทุกคนแชร์ผมด้วย กูเจ็บปวดมาก รอมาตั้งไม่รู้กี่อาทิตย์แล้วตั้งแต่วันที่28ที่ลงทะเบียนไป29ตอนประมาณตี 1ของวันที่29อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ระหว่างการตรวจสอบกูก็รอความหวังว่าหลังจะได้บ้างคนจนๆจริงๆอย่างกูเนี่ย ตัวคนเดียวกูไม่เท่าไหร่หรอกกูไม่กลัวหรอกแค่อดไม่ขอ อยากให้คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆตอนนั้นในความรู้สึกแต่นี่มันมีลูก มันมีเด็กๆที่ต้องรอข้าวกิน อยู่ดีๆมาเมื่อเช้านี้เปิดเช็คสถานะบอกว่า ตัดสิทธิ์ เพราะว่าคุณเป็นเกษตรกร หลักฐานอยู่ตรงไหน ที่มาดันผลักให้คุณเป็นเกษตรกร กูมองอยู่สมองกูมองคิด ได้ก็ว่าอ๋อมึงต้องการที่จะตัดสิทธิ์คนให้มากที่สุดใช่ไหม ผลักไสให้เขาเป็นเกษตรกรเนี่ย ได้ข่าวมาหลายรายแล้วที่เป็นแบบนี้เขาไม่ใช่แต่ผลักให้เขาเป็นเกษตรกรบ้างนักศึกษาบ้าง ทำไมมึงไม่เข้ามาดูพื้นที่ ทำไมภาครัฐมันไม่กระจายอำนาจเข้ามาดูคนในพื้นที่ว่าคนที่เขาลงทะเบียนไปเนี่ยเขาลงอาชีพเนี่ยเขาทำจริงไหมอบตเอาทำไมอสมมีเต็มบ้านเต็มเมือง มึงนั่งคิดอยู่คนเดียวในกรุงเทพนั่น บอกระบบมึงแม่นยำ กูบอกเลยนี่เนี่ยชัดเจนไหม เนี่ย กูมีอยู่แค่นี้ สิ่งที่จะประกอบอาชีพหาเลี้ยงลูกหาเลี้ยงชีพพอได้ลูกได้กินข้าวบ้าง เลี้ยงปากเลี้ยงท้องลูกสามชีวิต สภาพก็อย่างเงี้ยก็กูคนจนไง ที่ดินสักแปลงเดียวตารางนิ้วเดียวก็ยังไม่มีเลย ผลักให้เป็นผู้ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร เดี๋ยวจะมีระบบเยียวยาอีกซ้ำอีกทีหนึ่ง เมื่อเดือนพฤษภาได้ยินข่าวงั้น ถามว่าพอไปตรวจที่ระบบเป็นเกษตรกรกูเป็นจริงไหมกูก็เป็นจริงไม่ได้ เพราะว่ากูไม่มีเป็นสมาชิกธกส.ไม่มีที่ดินไม่มี บัญชีในธนาคารธกส.เลยตั้งแต่เกิดมาในชีวิต ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองเลย แล้วก็จะปักกูทิ้งอีกรอบหนึ่ง ทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไร ทำยังกับไม่ใช่คนไทย ทำยังกับพวกกูไม่ใช่คนไทย ไอ้แม่งคนรวยๆได้หมดกูเห็นหมดแล้ว มันได้กันได้กันเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร มึงต้องการจะผลักให้คนไทยไม่ใช่คนไทยต้องการจะผลักทิ้งอ่ะตัดทิ้งอ่ะ แย่คนจนตายก่อนไง อะไรก็ไม่มีเข้ามาเยียวยาช่วยเหลือที่ได้กินได้อยู่ประทังมาวันๆขอคนโน้นมั่งขอคนนี้มั่งมาตลอด3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์เขาก็แล้วเนี่ย ไอ้รัฐบาลอยู่พอเวลานั้นขอความร่วมมือขอความร่วมมือจากทางการกูร่วมมือมาตลอดกูไม่ใช่คนดื้อจากทางการด้วย เนี่ยสภาพความเป็นจริง นี่คือสภาพความเป็นจริง นี่คือสภาพความเป็นจริง อยู่กันอย่างเงี้ย รอกินข้าว วันนึงต้องประหยัดที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้ บางที ต้องให้ลูกกิน ปลากระป๋องป๋องเดียว คลุกน้ำปลาคลุกข้าวคลุกข้าวเปล่ากินเอาน้ำซอส นี่คือสภาพความเป็นจริงที่เป็นอยู่ ทำไมไม่ไปตรวจสอบความเป็นจริงทำไมไม่กระจายให้คนในพื้นที่เขามาดูกันเองหรือไม่ทำไมไม่ตรวจสอบทำไมไม่ถามว่าให้ถ่ายรูปหน้าร้านอะไร ทำจริงไหมอยู่ดีๆมึงตัดสินเองเอง
อย่างเงี้ยเดินไปไม่เห็นใครเลย
หลักเกณฑ์มั่วๆอย่างเงี้ยจะบริหารประเทศชาติบ้านเมืองไปได้ไง อยากจะมั่วให้ใครเป็นอะไรก็เป็นดิ อยากจะมั่วให้ใครเป็นอะไรก็เป็นดิถ้างั้นอ่ะ อยากจะตัดสินใครตามอำเภอใจเลยเนี่ย ไหนบอกระบบมันดีมากไง AI ตรวจสอบแม่นยำแม่นยำเนี่ย ไม่รู้ว่า AI คืออะไรเพิ่งได้ยินนี่แหละ รู้แต่ว่าเป็นระบบการตรวจสอบข้อมูลฐานข้อมูล บ้านก็ไม่มีเช่าเขาอยู่ ที่ดินสักแปลงเดียวตารางนิ้วเดียวยังไม่มีเป็นสิทธิของตัวเองเลย ที่เหลือกินต้องเห็นข้าวเจ้าข้าวเมื่อกี้นี่นะ นั่นคือเงินเหลือจาก ไปรับเบี้ยพิการลูกสาว เบี้ยคนพิการ800ซื้อข้าวมาได้5 โลแล้วก็ซื้อโน่นซื้อเหลือแค่นั้น บอกว่าพรุ่งนี้ วันที่16ให้เปิดร้านได้ แล้วถามว่าลูกค้าล่ะจะมีแค่ไหน อันนั้นไม่สำคัญ ถ้าตรวจสอบดีๆกูสั่งปิดร้านกูก็เป็นคนไทยก็มีสิทธิ์ที่จะได้ ถ้าไม่ช่วย จะไม่ช่วยทีแรกทำไม ฮะ ไม่ต้องช่วยก็ได้ทีแรกอ่ะไม่ต้องประกาศออกมา ทำเป็น สร้างภาพให้ตัวเองดีอ่ะ จะช่วยให้ ผาวิกฤตจะช่วยเหลือเยียวยาผู้เดือดร้อนมันโคตรคำว่าเดือดร้อนเลยตอนนี้ ร้านโดนปิด ทำอะไรไม่ได้เปิดก็จะจับ ข้าวไม่มีจะกิน อาชีพเดียวที่ทำอยู่ตอนนี้คือหาเลี้ยงลูกวันต่อวันเนี่ยคือนี่ ไม่ใช่อาชีพเกษตรกร
เดินไปคุณตะลอก
ฝากเพื่อนๆแชร์ให้ผมด้วยครับ
อยากมีใครฟัง
แชร์ให้มันแชร์มันถึงหน่วยตรวจสอบมันนะแน่จริงก็ลงมาตรวจสอบที่นี่เลย ผมไม่ได้ด่าคำหยาบอะไรกับพวกคุณเลยนะไอ้พวกรัฐบาล ผมไม่ได้หมิ่นประมาท ถ้าผมสิ่งที่ผมทำน่ะ คิดว่าผมหมิ่นประมาทจับเลย
กูลำบาก
จับลูกกูไปด้วย
จะตีมึงกูดู
ดีมันนั่งอดข้าวไปกินข้าวอยู่ในคุกยังดีกว่า กูอดอั้นมานานแล้ว 3-4 อาทิตย์ผ่านมาเนี่ย ต้องอดมื้อกินมื้อมาตลอด ตัวเองไม่เท่าไหร่อดทนได้แต่ลูกๆกับเด็กอยู่อะ คนน้นช่วยมาคนละ100 200มันจะได้สักกี่วันมันกี่อาทิตย์ไปแล้ว ความหวังว่าไป เซ็นข้าวเซ็นของก็มากินให้ลูกกินหวังว่าจะได้เงินเยียวยาจากรัฐบาลจังไหนก็คงจะได้เพราะกูร้านตัดผม เพราะเขาสั่งให้กูปิด แต่สุดท้ายบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์เพราะคุณเป็นเกษตรกร มึงเอาหลักฐานไหนมาบอกกูเป็นเกษตรกร กูมีที่ดินสักแปลงไหม ขอบคุณครับ เพื่อนๆช่วยแชร์ให้ผมด้วย ให้มันรู้ไปเลยฝากไปถ้าแชร์ไปถึงคุณทุกคน ได้ ผมฝากไปถึงคุณทุกคนเอาเนี่ยเอาเทปผมเนี่ย ไปบอกความจริงให้โลกรู้ไปบอกความจริงให้พี่น้องชาวไทยเรารู้
เหี้ยมึงโกงไอ้เหี้ย
ว่ามันมั่วขนาดไหนระบบตรวจสอบของรัฐเนี่ย
ไอ้เหี้ยยีมอนแม่ง เลือดรถเฉย
ให้มาดูความเป็นจริงผมเลยเนี่ยผมบอกเลยผมอยู่ที่นี่
เฮ้ยโอ้ย มึงหนักร้อย
ตำบลหนองสาหร่ายปากช่อง นิคมผังสามร้านตัดผมตะนบ
ไอ้เนี้ยเกี่ยวข้างเลย
เนี่ยอยากมาตรวจสอบมาเลย จะได้รู้ความเป็นจริงว่าเป็นยังไง มันจนจริงไหม ไปตรวจสอบในบัญชีด้วย เหลือเงิน69 บาทจะทำอะไรได้กดก็กดออกไม่ได้ ฝากทุกคนด้วยครับ มันอัดอั้น ทำเหมือนกูไม่ใช่คนไทย ถ้ากูเป็นคนมีตรงมีตังกูไม่ขอหรอกกูก็ห่วงเหมือนกันกลัวประเทศชาติบ้านเมืองอ่ะ เป็นหนี้เป็นสินเขาทั่วโลกจะเป็นหนี้เป็นสินเป็นภาระให้ลูกให้หลานกูก็ห่วง แต่คนอื่นเขาก็ยังได้เมื่อคุณที่คิดจะแจกแล้วอ่ะ เมื่อคิดจะแจกแล้วทำไมไม่บริสุทธิ์ใจ เอาความเป็นจริงมาแจกดูคนเป็นเขาเดือดร้อนจริงๆแต่ที่ได้ข่าวมาตอนนี้ไอ้คนที่ไม่ค่อยเดือดร้อนน่ะได้เยอะมาก ไอ้คนที่เดือดร้อนจริงๆโดนตัดสิทธิ์ผลักให้เป็นนักศึกษาบ้างผลักให้เป็นเกษตรกรบ้าง
ว่าเยอะเยอะ
ง่ายๆเลยเพื่อให้เข้ากฎตัดสิทธิ์นั่นเหรอนี่หรือคือความคิดของระบบรัฐบาล ขอโทษเลยนะครับ ถ้าอาจจะใช้คำหยาบบ้าง คนไม่พออย่างผมนี่
เอาใครเนี่ยใครเนี่ยเล่นกูเลย
บางวันลูกไม่มีกินข้าวเนี่ยมันเจ็บปวดแค่ไหน ขอโทษที่บางครั้งผมอาจจะอารมณ์แรงมากเจ็บปวดมากผมเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมตอนนี้มาก ผมตั้งความหวังว่าอย่างน้อยผมร้านตัดผมโดนสั่งปิดร้านเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องมีการเยียวยาแต่เขาเห็นความเป็นจริงแล้วว่าผมเป็นอย่างเงี้ยแล้วไปตรวจสอบข้อมูลหลักฐานฐานข้อมูลทั้งหมด ผมก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ทรัพย์สินอะไรไม่สักอย่างในชีวิตไม่มีเลย มีแต่แค่นี้ หาเลี้ยงลูก ช่วยแชร์ผมด้วย ให้มันรู้ไปเลย ผมจะได้เห็นไหม ผมยังเป็นคนไทยอยู่ไหม
เป็นแค่ไหนต่อ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่
ขอบคุณนะครับ
0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ